สวัสดีครับผม อ่า ตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแลง ในช่วงยุคโควิดนะครับ อยู่ห้องเช่า เราก็ใช้กระทะแผ่นแม่เหล็ก บ่มีเตาแก๊สใช้ นะ เมนูมื้อนี้ก็จักสิกินหยัง มีซื้ออาหารมาไว้ในตู้เย็น ซื้อหมู ซื้อเนื้อ ซื้อไข่มานะครับ ซื้อเนื้อมาก็ เราซื้อมาแต่ตลาด ก็แพงแหน่นะครับ อันนี้เราเฮ็ดเป็นเนื้อต้ม เป็นเนื้อเศษเนื้อต้มนะ เราใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวจั่งปรุง เราต้มข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดไว้เรียบร้อย ใส่บักพริกขิงไข่เจียวเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นอาหารแลง ต้มเนื้อเศษ ก็บ่รู้จะกินหยัง กินแต่มาม่ากับไข่ก็เบื่อ ช่วงนี้ยุคโควิดออกไปไสบ่ได้ก็ซื้ออาหารมาตุนไว้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้มยำเนื้อเศษ อันนี้หั่นไว้เรียบร้อยเบิดแล้วครับ สิพอบ่ล่ะ อีกจักหน่อย ยังบ่ปรุงนะครับ เดี๋ยวจั่งปรุงอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวให้เนื้อสุกก่อนเด้อครับ มาครับ ตอนนี้เนื้อก็สุกแล้วครับผม เราก็จะปรุงนะครับ ปรุงด้วยใส่เกลือหน่อยจักหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย หน่อยเดียว ครับ น้ำปลาพอให้มีรสน้ำปลาหอมหอมจักหน่อย อือฮึ ต่อไป เริ่มหอมแล้วครับ หอมน้ำปลาแล้ว ผงชูรสจักหน่อยครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ใส่บักขามเปียกกับ อันนี้ไปหน่อยหนึ่งครับ เพิ่มซอสฝาเขียวหน่อยหนึ่งครับ เพื่อความกลมกล่อม เฮ็ดบ่ได้เต็มที่คือจั่งบ้านเราดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอยู่ในเมือง เป็นเตาแผ่นแม่เหล็ก เตาไฟฟ้าแผ่นแม่เหล็ก แก๊สเขาบ่ให้เอาขึ้น เราก็บ่เอาขึ้น เพราะว่าต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบของอพาร์ตเมนต์ของคอนโดเขา ตอนนี้เราใส่เนื้อแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความเปรี้ยวนี่เราบ่ได้ใส่บักนาวเด้อครับ ผมใส่บักขามเปียก แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน อืม หอมแล้วครับ ชิมน้ำจักหน่อยก่อน อืม ขามเปียกจักหน่อยก่อน ได้แล้ว รสชาติได้เลย แซ่บ แต่ว่า อืม จั่งใดวะ น้ำปลาจักหน่อย พอแล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับ น่าจะแซ่บแล้ว เดี๋ยวรอให้สุกอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เนื้อมันเปื่อยจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมันสิเหนียวนะครับ มาครับ เมื่อกี้เราชิมไปแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เราชิมไปแล้วมันแบบรสชาติใช้ได้แล้ว แต่ว่าต้องท่าเนื้อให้เปื่อยจักหน่อยก่อนนะ เดี๋ยวเรามา ถ้าเนื้อเปื่อยเดี๋ยวเราสิเอาผักมาใส่แล้วเราสิจัดใส่จานใส่ถ้วยตั้งโต๊ะกันเลย เดี๋ยวท่าจักคราวเด้อพี่น้อง มาครับ พี่น้อง น่าจะได้แล้วล่ะ เราปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เปื่อยบ่เปื่อยก็อย่าเถาะ แล้ว ได้แล้วล่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ ก็ใส่ต้นหอมจักหน่อย สูตรไผสูตร สูตรไผสูตรมัน หอมเราหั่นไว้แล้วล่ะ ใส่เบิดแล้ว โอ้ย สิไปหาซื้อของกินก็ลำบาก เราเอ้ย ก็นี่ล่ะ ได้นี่ล่ะ ของในตู้เย็นเราก็ซื้อมา แช่ตู้เย็น อัดฟรีซไว้แล้วเราก็ออกมาเฮ็ด แนวกินมันจั่งกินได้โดน เดี๋ยวให้ต้นหอมจักหน่อยหน่อยนี่สุกจักหน่อยก่อน แหม เดี๋ยวอีกจักคราวมาแซ่บแซ่บนำกัน เดี๋ยวเราจัดขึ้นโต๊ะนำกันพี่น้อง เตรียมกับข้าวกับปลากินนำกันเด้อครับผม อ่ะมาแล้วครับ มาครับ ข้าวเหนียวก็บ่ร้อนดอกครับ นึ่งไว้แต่ว่าเช้า นี่ข้าวเหนียวครับ เราเฮ็ดแจ่วจักหน่อยหนึ่ง พอได้ พอได้จ้ำ พอได้จุ นี่ล่ะของกับข้าวเรา ยุคโควิด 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 มีหยังก็เฮ็ดกิน เราไปซื้อของแช่ตู้เย็นไว้ มีหยังก็เฮ็ดกินตั่ว เราสิโทรลงไปซื้อก็ลำบาก อันนี้ก็คือขาด ขาดแต่อั่นแนวจวดอย่างเดียวล่ะกับแกล้มแซ่บแล้วบัดนี้ โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ลองมาซิมนำกัน เตรียมกับข้าวมากินนำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเตรียมสิตั้งกล้องก่อน สวัสดีครับ มาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ต้มเนื้อเศษ ต้มเนื้อเศษยุคโควิด อาหารยามแลง อืม ฮ้อน แจ่ว อื้อหือ บ่เปื่อยปานใดแต่ก็แซ่บ อืม เอามา อื้อหือ จ้ำแจ่วจักหน่อย ข้าวเหนียวครับ นัวอยู่พี่น้อง นัวอยู่ครับ มีหยังก็เฮ็ดกิน ข้าวเหนียวนึ่งแต่มื้อเช้า แซ่บอยู่ครับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดกินนะครับ เฮ็ดง่ายง่ายบ่ต้องเฮ็ดยาก มีหยังก็ใส่ ว่าแต่สิเค็ม เค็มหน่อยหนึ่งอยู่ บ่ต้องเฮ็ดยากจั่งซี้ครับอยู่ห้องเช่าครับอยู่กรุงเทพ ขายแรงงาน พลัดถิ่นครับผม คนอีสานพลัดถิ่นมาอยู่กรุงเทพ สงกรานต์บ่ได้กลับบ้านปีนี้ ปีหกสาม โควิด งานก็บ่ได้หยุดครับ มื้อนี้วันอาทิตย์เลยได้มีเวลาเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวกินหยุดเสาร์อาทิตย์ อืม มีแฮงอยู่พี่น้องเด้อ นอนหัวกะตื่น ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแนวกิน มีหยังก็ใส่ครับ อืม คันมันบ่ได้รสชาติเราก็เฮ็ดแจ่วไว้ไว้จ้ำนี่เราก็จ้ำแจ่วนี่ แจ่วให้พี่น้องถ้วยแจ่วว่ะแจ่วพริกผง อืม แซ่บ นัวล่ะ ร้อนบ่ครับ อยู่บ้านพี่น้องอยู่ร้อนบ่ครับอยู่นี่คือร้อนแท้ ฝนบ่ตกอยากให้ฝนตกจั่ง ร้อนอ้าวอ้าวคือจั่งฝนสิตกแต่บ่ตก อยากให้ฝนตกก็บ่ตก พอได้มีความเย็นยามคืนนะ สิได้ประหยัดค่าพัดลมค่าไฟนะ อยู่ห้องนี่ก็เปิดแต่พัดลมนะครับพี่น้องมื้อหนึ่ง บ่เฮ็ดหยัง เปิดพัดลมเล่นโทรศัพท์ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดงานอีกล่ะ ใช้ได้ใช้ได้พี่น้อง มื้อหน้าก็เมนูใหม่ เราจั่งเฮ็ด โอ้ย อยากกลับไปอยู่บ้านก็ แล้วสิกลับไปก็บ่มีเงินทุนพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดงานสู้ชีวิตกันครับ พวกข้าวพวกหยัง บ่ได้ซื้อเด้อครับพี่น้อง เอามาแต่บ้าน กลับบ้านแต่ละเที่ยขับรถกลับบ้านก็เอาใส่ท้ายรถมา ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวสารน่ะ อืม อยากตำบักหุ่งด้วย ลงไปตลาดพี่น้องเอ้ย ซื้อแต่บักหุ่งกับบักเขือเขีย เขือเทศขึ้นมา เฮ็ดกินเองเบิดแหละครับพี่น้อง ดูนี่ ลางเทื่อซื้อกับ ซื้อกับแพงจักหน่อย แต่ก็บ่ได้ว่าเขาว่าเขาก็เฮ็ดทำมาหากินคือกันเฮา ฮะ เอาพี่น้อง อืม อืมคำสุดท้าย อืม สวัสดีครับผม